สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะนำท่านผู้ชมนะครับ ไปพบกับเจ้าลูกชายตัวแสบของผมนะครับ โดยที่เมื่อเช้านี้เนี่ย ผมเนี่ยได้ตื่นไปอาบน้ำนะครับแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเข้ามาแต่เขาก็ยังไม่ตื่นนะครับ เมื่อผมเข้ามาในห้องแล้วเนี่ย แม่เขาเนี่ยก็ได้ปลุกเขานะครับ ได้ปลุกเจ้าลูกชายผมนะครับ ให้ไปอาบน้ำ เดี๋ยวเราจะไปชมกันว่า เมื่อแม่เขาปลุกขึ้นมาอาบน้ำเนี่ย เจ้าลูกชายตัวแสบของผมเนี่ย นะ เขาจะบอกกับแม่เขาว่ายังไงนะครับ ขอเชิญผู้ชมนะครับ ไปรับชมได้เลยครับผม ไปบู๊
ไปเข้าห้องน้ำมาเร็ว ไปอาบน้ำมาเร็วลูก เอาคือหือบัดนี้ ลุก เร็วๆ ไปเข้าห้องน้ำ เร็วเร็วเข้า ไปอาบน้ำปั้นปั้น เอา ปั้นปั้น โอ้ ลุกแม่ ลุกขึ้นเร็วๆ ไปอาบน้ำ จะอาบน้ำไหม ไม่ถามว่าจะอาบน้ำไหม ก็ลุกสิ ไปเข้าห้องน้ำ มา ลุก เร็วๆ ปั้นปั้น เร็วเข้า เบิกกันนะมีแสบ ฝาดกันนะ ลูกห่วย ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้เลย เร็วๆ ลูกแม่ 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 เอาไหม บัวไหม ลุกเดี๋ยวนี้ เร็วๆ ตุงหมดแล้วนะ ลุกขึ้น ไป มาตีแม่ทำไม ลุก ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องเอาของเล่นไป ห่วย หมอนี่ไหม ไปเข้าห้องน้ำเร็วๆ ไม่ต้องมาแวะดูการ์ตูน เอา บอกว่าให้ไปเข้าห้องน้ำลุก เร็วๆ แม่พูดรู้เรื่องไหมปั้นๆ ลุกเดี๋ยวนี้ ยังมาบีขี้ข้านอยู่นี่ เร็วๆ ลุกเกิน เดินเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้เลย ห่วย ไป ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ ออกออก
เป็นยังไงกันบ้างครับกับความแสบสันนะครับของเจ้าตัวแสบของผมนะครับ นะฮะ ถ้าใครชื่นชอบในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งเพื่อติดตามนะครับช่องเรานะครับ KHOLEK Channel Vlog นะครับ สำหรับนะฮะในคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ นะฮะบ๊ายบายเอาไว้เจอกันนะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ